สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เราพามาดูเรื่องของรถซิ่ง แต่เป็นหัวลากซิ่งที่เราเคยเห็นกันในการแข่งขันปกติก็คือ Reverse Racing นะก็คืออยากจะบอกว่านี่คือรถแข่งจริงๆที่เป็นหัวลากเนาะเราให้ดูกันเลยก็ได้คือหัวลากคนนี้นี่นี่คือหัวลากนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าดูอินเตอร์เฮ้ยเห็นอินเตอร์ป่ะแม็กดูอินเตอร์ดิ <laughs> เบลอเท่าโตอ่ะนี่แล้วดูยางเขาดิโอ้โห
อืม
แต่ในรุ่นรุ่นที่แข่งจริงๆอ่ะเขาจะมีถังน้ำอยู่สองร้อยลิตรหรือร้อยกว่าลิตรเนี่ยที่ไว้พ่นเบรกไว้พ่นเบรกนะนี่มีพ่นเบรกปะพ่นแบบพ่นน้ำใส่สเปรย์อ่ะเป็นสเปรย์น้ำพ่นใส่ผ้าเบรกถ้าไม่พ่นใส่ผ้าเบรกมันจะเขาเรียกไงเบรกร้อนแล้วก็เบรกไม่อยู่ไหลไปชนเพราะรถพวกนี้มันหนักนี่ฮะดูเทอร์โบเขาเด็กแม็กเทอร์โบอะไรเนี่ยแม็กว่าเทอร์โบอะไรวะลูกเบลเลอร์เลย
อันอันนี้ก็ยังเป็นแหนบอยู่นะ แต่ว่าแต่ว่าเหลือแค่สองชั้นปกติถ้าเป็นรถรถบรรทุกหนักๆมันจะเยอะกว่านี้ใช่ป่ะเนี่ยดูดิอ๋อเป็นแหนบอยู่แต่ว่า
ใช่ อ่า อ๋อ
เอาออกเหลือแค่ จริงๆเรียกว่าชั้นเดียวถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่สองชั้น
อืม อืม
เพื่อให้มันมีความนิ่มไม่งั้นมันแข็งมันไม่ได้บรรทุกแล้วไง ก็เป็นแค่หัวเปล่า เพราะอันนี้จะนับเป็นชั้นไม่ได้จริงๆชั้นที่เป็นสปริงก็คือชั้นเดียวโทโบเหรอเดี๋ยวขอดูก่อน
ดูทางเข้าอากาศดิมันเหมือนโดนบีบบังคับไงไม่รู้เห็นปะ
น่าจะเป็นกฎมัน
เนี่ยปากโดนบีบ
เป็นกฎมัน อ๋อ สวิตเซอร์
สวิสเซอร์
สวิตเซอร์เทอร์โบสวิตเซอร์
ดูหัวหัวมันมีสองหัวเลยเนี่ยเซนเซอร์เซนเซอร์สองหัว
ทำไมต้องเป็นสองหัววะ
ออกจากตรงนี้หนึ่งก่อนออกหนึ่งนะ
เพื่อ เหลือเล็กที่เดียวตรงนี้เนี่ย
อ่า
สองนิ้วหัวขวา
ไม่ใช่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมันเป็นมันเป็นอ๋อไม่ใช่รุ่นรุ่นนี้มี lambda ไม่มีทำไมต้องใส่สองตัววะมันไม่จับองศามันไอ้นี่นะแม่มันส่วนผสม
มัน เอ เอฟ
เอ เอฟ เลยเหรอ
เอ เอฟ เอ เอฟ
หรือว่าของของของเครื่องอันนึงแล้วของของรายการแข่งขันอันนึงเพราะต้องกำหนดว่าส่วนผสมต้องไม่เกินขนาดนี้เหมือนบ้านเราอ่ะดีเซลบ้านเราอ่ะยังต้องมีเอ่อ lambda เป็นวัดของกรรมการว่าแต่ละคันห้ามเกินเท่าไหร่หรือเปล่า
อืม
เออเป็นไปได้ อันนี้อาจจะของรถอันนี้อาจจะของรายการแข่งขันอะไรเงี้ย
อันนี้แต่ซิ่งนะคันหน้าช้าบีบใส่
เอ้ยแต่เดี๋ยวกูเห็นด้วยสายไฟเซนเซอร์ป่ะเซนเซอร์ความร้อนป่ะ
เซนเซอร์ความร้อน
นี่ความร้อนเบรกป่ะ
อันนี้หม้อไอ้ปั๊มลม
ไม่แต่แต่
ปั๊มเบรก
แต่การแข่งขันเขาอะ
ปั๊มปั๊มลมเบรกนี่อยู่เนี่ยติดอยู่ที่เบรกอะ
แต่การแข่งขันเนี่ยเขาก็เขาเหมือนกับสมัยก่อนอะที่ที่รู้มานะที่ดูอะมันจะมีถังน้ำสองร้อยลิตรหรือร้อยลิตรเนี่ยไว้พ่นสเปรย์เบรก
นี่ปะอันนี้ถังน้ำมันเหรอไม่
ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นถังน้ำป่ะน่าจะเป็นถังน้ำนี่แหละเออถังน้ำป่ะ
นี่ไงสายไฟฟ้านี่แหละพ่นน้ำเบรก
เออเนี่ยเนี่ยนี่ไงถังน้ำเนี่ย
เออ
ไว้สเปรย์สเปรย์ไอใส่ใส่ผ้าเบรก อือฮึแต่ทำไมมันเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยจัง มันเหลือนิดเดียวเองนะห้าสิบลิตรป่ะเนี่ย
เรียกสเปนเนี่ย
ใช่เหรอ
มาร์ควิลเลียมมาร์ควิลเลียม
มาร์ควิลเลียมเหรอ
มาคุณรีบเฮียเลย
<laughs>
โอ้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นในรถพวกนี้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็
โอ้กันโครงกันโครง เป็นแหนบแล้วก็โช้ค
เขาพูดภาษาอังกฤษได้มั้ง
one thousand two hundred
พันสองร้อย horsepower
พันสองร้อยแรงม้า
อืมพันสองร้อยแรงม้า How many torque torque เนี่ย two something five thousand
โอ้โห
torque torque ห้าพัน
เท่าไหร่นะ
พันสองร้อยม้าแต่ torque แต่ torque ห้าพันห้า
พอห้าพันห้า
ใช่ใช่ใช่
เหยียดเคโหดสัตว์รัสเซีย
มันก็ได้อยู่แล้วดีเซลเครื่องขนาดนี้โอ้โหลูกสูบขนาดนี้
Excuse me, how many uh, cubic inch cc cc liter capacity yeah ten thousand หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
เหี้ย
อ๋อไฟต่อ
you you call it cubic
fifteen
fifteen thousand หมื่นห้า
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 โอ้โห
นี่นี่เขาโดนบีบปากนะเว้ย คือเรื่อง torque เนี่ยมันเป็นด้วยกำลังของเครื่องอยู่แล้วนึกออกปะแต่แรงม้าเนี่ยพอโดนบีบปาก ถ้าลองปล่อยเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ
อันนี้หกสูบหกสูบปะ
หกสูบหกสูบใช่
หกหรือแปด
หกหกเรียง
หกแถวเรียง
หกแถวเรียงด้วย
สองสี่หก
แปด
แปดเออแปดแปดว่ะ
นี่ไง แปดสูบ
เออแปดสูบเรียง
สองสี่แปดสูบแปดสูบเรียง
แปดสูบ
แปดเรียง
แม่งพันเท่าไหร่นะพัน
แรงม้าพันห้า
อ่า
torque ห้าพันห้าแรงม้าพันห้าเพราะโดนบีบปากเหลืออยู่สองนิ้วกว่า
อ่าฮะ
ถ้าปล่อยก็รู้เรื่อง เพราะว่าถ้าถ้าดูจาก
เออ
torque แล้ว torque ห้าพันห้าแรงม้าน่าจะสองพันกว่าถ้าไม่ถูกบีบปากนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะแรงม้าส่วนมากดีเซลมันจะเท่าหนึ่งของ
และ อืม
ของแรงม้าถูกไหม
อืมนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำไว้พ่นผ้าเบรกพ่นเบรกเพราะว่ารถพวกนี้ต้องการเบรกเอ่อน้ำน้ำไว้หล่อเลี้ยงเบรกเพราะไม่งั้นมันร้อนแล้วมันเบรกไม่อยู่ไหลไปชนกำแพงกัน
แหนบมีป่ะแหนบไม่มี
แหนบมีแผ่นเดียว
แหนบมีแผ่นเดียว
อ๋อแหนบแผ่นเดียวถึงว่าโช้คตัวเล็กนิดเดียว
อือฮึ
เป็นโช้คแล้วก็ดูกันโคลงกันโคลงเริ่มเลย
กันโคลงไหนไหนอันนี้อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไง
เนี่ยนะ sway bar
sway bar
ข้างหน้าแผ่ข้างหน้าแหนบเหลือกี่กี่ชั้น
สองสองแผ่น
สองแผ่นอะไรชั้นเดียว
อ้าวอ๋อชั้นเดียวเหรอ
อืม
อ่ะส่วนเรามาดูห้องโดย <laughs> ห้องคนขับหน่อย
โอ้โหเฮียกันโคลงข้างหน้ามันใหญ่กว่าข้างหลังอีกไอสัตว์นึกว่าเผาเนี่ยท่อนเนี้ย
เออใหญ่ชิบหายเดี๋ยวเรามาดูห้องคนขับนะโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะเอกบาร์
แม่ roll bar กี่นิ้วอะ
roll bar แม่งหกสามนิ้ว
roll bar สามนิ้วเหรอ
roll bar สามนิ้ว
มันต้องใหญ่ที่ทะลุนี้แรงแรงเขาเรียกแรงกดมันสูงเวลามันชนแล้ว มันหยุดยาก
อ๋อเผาแม่งต่อลงขา แม่งผ่านหว่างขาเลยว่ะไอ้พวงมาลัยอ่ะ
ไอ้วิทยุอ่ะ
เนี่ยพวงมาลัย
ผ่านกระบอกใช่
ยอยมาปุ๊บผ่านขาลง
กล่องวิทยุ
เบรกคลัตช์ปั๊ม
ไอ้พวกต้องคือธรรมดาไม่หรอกไฟมันเข้าเป็น ดีเลยบ้านเราดูสวยเยอะ
ดูงานสายไฟบ้านเราเดินเดินดูดีกว่าเยอะนี่รกชิบหายเลย
งานงานบุ้มดูดูดีไหม
มึงมาดูฝั่งนี้ดิ
จริงเหรอ
ไม่จัดเรียงแบบ
เดี๋ยวเราไปดูสายไฟฝั่งนู้นหน่อยนะ
ที่ไว้ปลั๊กนั้นนะโอ้โหเจ๋งเลยเดียว ใช้ปลั๊กของผม
ไอ้เหี้ยปลั๊กคลองถมไอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ย
สายไฟก็คลองถมอันเนี้ย
เฮ้ยแต่เขาวาง
งานสายไฟไม่ดี
วางชุดไฟ
บ้านเราบ้านเราทำงาน
โอ้บ้านเรางานสวยวันนี้เยอะโอ้โหโคตร
กล่องอะไรวะเนี่ย กูว่ากล่องวิทยุอ่ะนู้นอ่ะ
หยาบอันนี้อันนี้อันนี้ไอ้นี่ไอ้พวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
วิทยุเออ
กล่องดำเนี่ยมีที่ประแจไขด้วยไขกล่อง
มันใช้กล่อง
อันนี้กล่องจอ อะไรพวกนั้นน่ะ ไม่ค่อยมีอะไร
มีกล่องอะไรมั้ง
แล้วมันทำไมจะต้องมีคนนั่งข้างวะบอกเป็นเนอะ
เออเป็นเน
มันมันขับกันสองคนเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนมันกึ่งแรลลี่เลยนะแต่มันก็ไม่ใช่แรลลี่
ถ้าจะเนทำไมมัน circuit เนมันมีเหี้ยมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอองง
คันมันใหญ่มันอาจจะมองไม่รอบด้านวะ
หรือว่ากระโดดขับกระโดดผัดมาขับ
ไม่น่าใช่หรือไอ้นี่ปะ เลอมังกลางคืนปะ
ส่วนพวกนี้มันก็ขับมันก็นั่งกันสองคนมันไม่สังเกตด้วย
ไม่เกี่ยวไม่รู้ดิ ไม่รู้เหมือนกัน
มีวิเคราะห์ไหม
แต่กูชอบมาก roll bar สามนิ้วนี่
สามนิ้วอ่ะสามนิ้วสามดูดิไอ้เหี้ยนี่คือสามนิ้วนะข้อละนิ้วอ่ะข้อกูเนี่ยกูวัดมาละข้อละนิ้ว
นี่ไงไหนดิ
สามนิ้ว
เออก็ถนัดก็ก็ชินมืออยู่นะ
สามนิ้ว นี่สามนิ้ว
เฮ้ย กูไม่ชินแบบปกติกูกำไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้นี่
พี่ไอแรงม้าเนี่ยคือคือไม่รู้ว่าแรงม้าที่โดน rigid แล้วหรือว่าหรือว่าเปิดปกติ
น่าจะบีบ
จี๊ดไงก็ที่บีบปากไง
เหรอแล้วถ้าเกิด
นี่ไง
ที่บีบปากมันต้องสองพันกว่า
ไม่ถ้าไม่ เออ
เนี่ยที่บีบปาก
เหลือเล็กนิดเดียวเองนะ
พอท้องมันห้าพันกว่านี่มันสองนิ้วครึ่งเองมั้ง
อืมจากปากกี่นิ้วอะหกนิ้ว
เออ
ใช่ป่ะประมาณหกนิ้วได้ป่ะห้านิ้วเหลือประมาณสามนิ้ว
ห้านิ้ว สองนิ้วครึ่งครึ่งนึง
สองนิ้วครึ่ง
โอ้ถ้ามันปล่อยมาเต็มอะกูว่าไม่ทะลุ
ก็ต้องมีสองพันกว่าม้าทองห้าพันอ่ะ
ใช่
สองพันกว่า
ถ้าทองห้าพันห้าก็ต้องมีสองพันเกือบเกือบสามพันม้า
ชิบหายแล้วเนี่ยวิ่งกัน
อืม
แต่น้ำทำไมเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเองเมื่อก่อนแม่งแบกกันสองร้อยลิตรอะหรือเบรกมันดีขึ้น เนาะ นี่มันก็ปิดไว้หมดเลยนะเนี่ย มันเอาน้ำฉีดอย่างเดียว
ไม่เอาลมไม่ได้ใช้ลมระบาย
ไม่ใช้ลมมันใช้น้ำฉีดอย่างเดียวพอได้อุณหภูมิเทมอ่ะมันก็ฉีดอย่าง
มันฉีดเอง
อืม ก็นี่คือสิบล้อของรถแข่งต่างประเทศนะก็มาแอบดูกันหน่อยหนึ่งไป ไปกันต่อ
อันนี้อะไรอ่ะ